Good morning, teacher. How are you today? I am happy. Wow, very good. Today we will learn about subject. Science. Subject. Science. Please spell. S C I E N C E. Okay. Topic. ระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหาร In English, digestive
Digestive
system.
System.
อ่า Please spell digestive. D
D
I
I
G
G
E
E
S
S
T
T
I
I
V
V
E
E.
Digestive.
Digestive.
S
S
Y
Y
S
S
T
T
E
E
M
M.
System.
System.
Digestive system.
Digestive system.
Okay, everyone, please open your science book on page fifty-six. Right, fifty-six. Today teacher have model for digestive system นะคะอ่ะคุณทำยัง please ได้ teacher ถือนะคะ นี่คือรูปแบบของระบบ
ย่อย
อาหารนะคะอ่ะมีอวัยวะใดบ้าง The first is
Mouth.
Mouth. Mouth นะคะ mouth คือปาก Next อ่ะหลอดอาหารนะคะ หลอดอาหารเรียกว่า อะไรเอ่ย Esophagus.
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 Next. หลอดอาหารแล้วก็เป็น อะไรคะ
กระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหาร In English, stomach. Yeah, stomach. And ต่อไป ตับ Liver.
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 ตับแล้วก็จะเป็นตับอ่อน In English, pancreas.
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 Yes. Next. ลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กอ่ะอยู่ด้านนี้ Small intestine.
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 แล้วก็
ลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่ Large intestine.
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 And the last ท้ายก็จะเป็นทวารหนัก นะคะ อ่านว่า anus anus อ่านะคะ จะมีตามนี้เนาะ จะเป็นปากแล้วก็ หลอดอาหารนะคะ หลอดอาหาร เห็นไหมต่อจากหลอดอาหารคือ
กระเพาะอาหา
กระเพาะอาหาร
ร
อ่า ต่อไปเป็น ตับนะคะตับ หรือด้านนอกลำไส้เล็ก ด้านในนะคะ แล้วก็ แล้วก็ ทวารหนักนะคะ อ่ะ นะคะ เหมือนกับใน notebook เราเลย ใน book เราเลยนะคะ ในเพจ sixty fifty-six นะคะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะดู หน้าที่ นะคะ หน้าที่ว่า แต่ละอวัยวะทำหน้าที่อะไรบ้าง นะคะ Listen to me and then answer the question. Everyone, are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
The first ทำหน้าที่ ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ ที่เหลือในกากอาหารกลับสู่ร่างกาย แล้วบีบตัวส่งกากอาหารที่ไม่มีการย่อยไปยังทวารหนัก
ลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่ อ่ะใครตอบได้อาเต้ come here please. ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ที่เหลือในกากอาหารกลับสู่ร่างกาย แล้วบีบตัวส่งกากอาหารที่ไม่มีการย่อยไปยังทวารหนัก The answer is ลำไส้ใหญ่อ่ะอยู่ตรงไหนคะลำไส้ใหญ่ นะคะอ่ะ clap your hand for เต้ เออยกสูงๆค่ะ Next next question ทำหน้าที่ สร้างน้ำดีไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี แล้วน้ำดีจะถูกส่งไปยังลำไส้เล็ก ช่วยให้ไขมันแตกตัว
ตับอ่อนครับ
สร้างนะ And feel are you sure?
Yes.
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่า and feel come here please. ตับหรือตับอ่อน ทำหน้าที่ ฉีกตัดบดเคี้ยวอาหารให้เล็กลง มีลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสสำหรับย่อยคาร์โบไฮเดรต
ปากครับ
อ่ามียิบมาปากนะคะ โอเคอ่ะ clap your hand for หนูอีฟ And then ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ช่วยในการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรตในลำไส้เล็ก อะไรเอ่ย Are you sure? ฮะตับ อ่ะปูนติเลยตับนะคะอืมนะคะอ่ะ clap your hand for ปูนนี่คือนะคะนี่ขับกากอาหารที่สะสมไว้ในลำไส้ใหญ่ส่วนปลายให้ออกจากร่างกายในรูปของ
ทวารหนักครับ
อ่าข้าวฟ่าง come here please. อ่ะยกขึ้น ออกจากในร่างกายรูปในรูปของอุจจาระนะคะ ไม่ใช่รูปของทวารหนักอ่า next ทำหน้าที่หดและคลายตัวเพื่อรับและส่งอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหาร
อาหาร
อ่าหลอดอาหารหลอดอาหาร โอเค next สร้างกรดและเอนไซม์เพปซิน ช่วยย่อยโปรตีน
ตับอ่อน
ใช่ค่ะ please. อ่า and the last รับน้ำดีจากตับ และเอนไซม์จากตับอ่อนสำหรับย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน จากนั้นจะดูดซึมสารอาหารทุกประเภทเข้าสู่หลอดเลือด
ตับอ่อนครับตับอ่อน
น้ำหนาวอะไรคะหลับ no ถูกต้องค่ะ here please. อะไรที่ดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็ก อ่ะ clap your hand. อ่ะ thank you นะคะ โอเค student, put your hand together. สำหรับวันนี้ thank you all student ค่ะ
Thank you, teacher.